ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมเซียนอ้วนนะครับสิมาแนะนำ หาวิธีการนะครับเพชรจังใดนะครับยางก้อนของเราจังจีมีน้ำหนักหลายนะครับ อ่า ก็มาเบิ่งกันเลยนะครับ สำหรับในมื้อนี้นะเซียนอ้วนกับพามาในป่ายางนะครับ มาในป่ายาง นะครับ เมื่อเช้าก็กรีดไปแล้วนะครับ อ่ามื้อนี้วันที่สิบสามนะครับสิบสามกันยายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ เซียนอ้วนพาเข้ามาในป่ายางนะครับ สิมาเบิ่งว่าเฮ็ดจังใดนะครับเฮ็ดจังใดจังจี อ่ายางก้อนถ้วยของเฮานะครับ จังจีมีน้ำหนักนะครับ ครับสำหรับเทคนิคของเซียนอ้วนนะครับอ่า เวลาเฮากรีดยางนะครับเฮากรีดยางมีดแรกนะครับได้ซ้ำนี้นะครับกรีดมีดที่สองอีกก็จะได้ประมาณเลยครึ่งนะครับเลยครึ่งถ้ายางมันออกดีนะครับ ก็มีดที่สามมาเซียนอ้วนก็จะแคะออกนะครับ แคะก้อนยางออกมาวางไว้ลักษณะนี้นะครับ วางก้อนยางก็หาวางหม่องที่มัน หาสะอาดสะอาดนะครับวางน้ำไม้ก็ได้หรือวางน้ำหาก่อหญ้าก็ได้นะครับ วางก้อนยางไว้ลักษณะนี้นะครับ บางชาวสวนบางท่านนะครับก็จะตะแคงไว้ในปูนะครับ ตะแคงไว้ในปูแต่ว่า อย่างเซียนอ้วนมันออกลายครับ มันออกลายกับคันตะแคงไว้ในปูเวลาเขากรีดใส่มันก็สิหล่นนะครับ มันก็สิหล่นเซียนอ้วนก็เลยใส่วิธีวางไว้ เงายางนะครับวางไว้เงายาง เทคนิคก็คือนะครับมีดที่สามนะครับมีดที่สามสองมีดมันใกล้จะเต็มโปแล้วมีดที่สามเขาก็แคะเลยนะครับ เขาก็แคะยางออกเลยนะครับ วางไว้ลักษณะนั้นนะครับ พอเขากรีดเรียบร้อยนะครับ กรีดเรียบร้อยมาอยู่ลักษณะนี้นะครับ เขาก็ ก่อนขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการค้นน้ำกรดแล้วก็เอายางใส่นะครับ ครับต่อไปก็จะเอาน้ำกรดใส่นะครับน้ำกรด น้ำกรดใส่เซียนอ้วนมีมือเดียวนะครับมีมือเดียว ขาตั้งกล้องบ่มีนะครับ ก็ หยอดน้ำกรดลงไปสักก้อนแล้วจังคนนะครับ คนให้เข้ากันนะครับ เอาคนให้เข้ากันยางเขาจะเซ็ตตัวได้ดีนะครับเซ็ตตัวได้ดี ที่บ่เป็น ภาษาอีสานเขาเอิ้นยุงบวบๆนะครับ ใยบวบๆยุงบวบๆเอาคนให้มันเข้ากันนะครับ พอคนเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะครับ คนเข้ากันเรียบร้อยแล้วกดก้อนยางมาใส่นะครับ เอาก้อนยางมาใส่ ใส่ลงไปเลยครับวางลงไปเลยแล้วก็กดลงไปนะครับ ปกติเซียนอ้วนจะเอาไม้กดนะครับไม้ที่กดกด แต่ว่าอันนี้มันมือมือ มือหนึ่งมันจับกล้องอยู่นะครับ ลักษณะนี้นะครับ พอมีดที่สี่มีดที่สี่ต่อไปเอากลับมาแค่อีกเทีนึงนะครับแค่ออกลักษณะเก่านะครับ แล้วก็วางไว้เงายางนะครับ แค่ออกลักษณะเก่าแล้วก็วางไว้เงายาง มีดที่ห้าก็เฮ็ดคือกันนะครับมีดที่หกมีดที่เจ็ดก็เฮ็ดคือกันนะครับ ครับการเฮ็ดลักษณะนี้ก็คือนะครับก็คือ อ่าที่เป็นการลดการคายน้ำของยางของน้ำยางนะครับ ลดการคายคายน้ำของน้ำยาง เพราะเวลาเขากรีดมีดที่สาม เขาก็จกยางออกมาแล้วก้อนยางวางทับไปนะครับ มันก็จะบ่ยางเขาน้ำยางเขาก็จะบ่ถึงแดดถึงลม มันจะอยู่ทางใต้นะครับ มันก็จะลดการคายน้ำได้นะครับ เฮ็ดให้ยางของเรามีน้ำหนักนะครับมีน้ำหนักหลาย แล้วก็เกษตรกรบางท่านนะครับกรีดใส่โปเต็มโป เต็มโปลักษณะนี้แล้วก็ตั้งไว้เงายาง นะครับโดยที่บ่มีการจกบ่มีการแคะยาง นะครับ อ่ายางที่เราตั้งไว้ตั้งไว้มันก็จะค่อยแห้งไปแห้งไปส่วนที่ฮอดมีด ห้ามีดหกมีดเจ็ด นะครับมันก็จะค่อยแห้งไปแห้งไปพอฮอดมือเก็บมา มันก็จะมีน้ำหนักเบานะครับ อันนี้คือเหตุผลที่ต้องแคะก้อนยางออกมาแล้วก็ คนน้ำกรดแล้วก็ก้อนยางเก่านะครับวางทับยาง วางทับน้ำยางไม่ไว้ลดการระเหยของน้ำนะครับ ลดการระเหยของน้ำในน้ำยางนะครับ ครับมีดที่สี่มีดที่ห้ามีดที่หกมีดที่เจ็ดก็แคะออกแล้วก็ เอา คนน้ำกรดคนน้ำคนพอเรากรีดเสร็จคนน้ำกรดแล้วก็เอาก้อนยางวางทับนะครับทับไปเรื่อยๆจนครบเจ็ดมีดนะครับ อันนี้ก็จะเฮ็ดเป็นเทคนิคที่เฮ็ดให้ยางก้อนถ้วยเฮามีน้ำหนักนะครับ เพราะว่าวิธีนี้มันจะลดการคายน้ำของน้ำยางนะครับ อ่าเกษตรกรบางท่านนะครับกรีดใส่ปูลักษณะนี้เรียบร้อยนะครับทิ่ม ลักษณะนี้แล้วก็ปล่อยไว้นะครับปล่อยไว้เมื่อรุ่นมากก็มา กรีดใส่อีกจังซี่พอเขากรีดพอเขากรีดใส่ไปนะครับใส่ถ้วยไป คนคนคนปล่อยไว้ลักษณะนี้นะครับ มันก็สิ ถือตรงบริเวณหน้ายาง ตรงนี้มันก็จะถือลมถือแดดนะครับมันก็จะอาย อายน้ำมันก็จะระเหยออกนะครับระเหยออก ระเหยออกแล้วก็จะเฮ็ดให้ยางเฮาเบาลงนะครับเฮ็ดยางเบาเฮาเบาลงคันเฮาบ่ คันเฮาบ่จกทับนะครับ อันนี้ คือหลักการนะครับคือหลักการ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมท่านใดที่เบิ่งแล้วนะครับเช่นว่าคลิปพอมีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็น กำลังใจให้เซียนอ้วนเฮ็ดคลิปดีๆต่อไปมาฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ สำหรับคลิปนี้เซียนอ้วนก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ